กิริยากิต กิจที่เป็นกิริยาเรียกว่ากิริยากิจ กิริยากิจนี้ประกอบด้วยวิภัตติ กาล วจนะ ธาตุ วาจกปัจจัย เหมือนอาขยาตต่างแต่ไม่มีบทและบุรุษเท่านั้น วิภัตติและวจนะ วิภัตติแห่งกิริยากิจนั้นไม่มีแผนกหนึ่ง เหมือนวิภัตติอาขยาต ใช้วิภัตตินาม ถ้านามศัพท์เป็นวิภัตติและวจนะใด กิริยากิจก็เป็นวิภัตติและวจนะอันนั้นตามอย่างนี้ ภิกขุคามังปิณฑายะปวิฏโฐ ภิกษุเข้าไปแล้วสู่บ้านเพื่อก้อนข้าว เยเกจิ พุทธังสรณังคตาเส ชนทั้งหลายเหล่าใดเหล่าหนึ่งถึงแล้วซึ่งพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่ระลึกสิ เอกังปุริสัง ฉัตตัง คเหตวา คัจฉันตัง ปัสสามิ ข้าเห็นซึ่งบุรุษคนหนึ่ง ถือซึ่งร่มไปอยู่ กาล ในกิจนี้แบ่งกาลที่เป็นประธานได้สองคือ ปัจจุบันกาลหนึ่ง อดีตกาลหนึ่ง กาลทั้งสองนั้นแบ่งให้ละเอียดได้อีก ดังนี้ ปัจจุบันกาลแบ่งเป็นสองคือ ปัจจุบันแท้หนึ่ง ปัจจุบันใกล้อนาคตหนึ่ง อดีตกาลจัดเป็นสองเหมือนกันคือ ล่วงแล้วหนึ่ง ล่วงเสร็จแล้วล่วงแล้วเสร็จหนึ่ง กล่าวการที่กล่าวโดยย่อหรือพิสดารนี้ ในเวลาพูดหรือแต่งหนังสือ อ่านหนังสือ ต้องหมายรู้ด้วยปัจจัยที่จะกล่าวข้างหน้า ปัจจุบันกาล ปัจจุบันแท้ แปลว่าอยู่ อุทาหรณ์ อะหังธัมมังสุนันโต ปีติง ละภามิ ข้าฟังอยู่ซึ่งธรรม ย่อมได้ซึ่งปีติ ปัจจุบันใกล้อนาคต แปลว่าเมื่อ อุทาหรณ์ อนุสนธิงคเตตวา ธัมมังเทเสนโต อิมัง คาถมหะ พระศาสดาเมื่อสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรม ตรัสแล้วซึ่งพระคาถาอันนี้ อดีตกาลล่วงแล้ว แปลว่าแล้ว อุทาหรณ์ ตโย มาสาอติกันตา เดือนทั้งหลายสามล่วงแล้ว ล่วงแล้วเสร็จ แปลว่าครั้นแล้ว อุทาหรณ์ เยนะภควาเตนุปสังกมิ อุปสังกมิตวา ภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังนิสีทิ พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่โดยทิศใด ภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปแล้วโดยที่นั้น ครั้นเข้าไปแล้วถวายบังคมแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า นั่งแล้ว ณ ที่สุดส่วนข้างหนึ่ง วาจก แม้ถึงวาจกนี้ก็จัดเป็นห้าวาจก อย่างเดียวกันกับวาจกในอาขยาต ต่างกันสักว่ารูปแห่งกิริยาศัพท์ หนึ่ง กัตตุวาจก อุทาหรณ์ ภิกขุคามังปิณฑายะปวิฏโฐ ภิกษุเข้าไปแล้วสู่บ้านเพื่อก้อนข้าว สอง กัมมวาจก อุทาหรณ์ อธิคโตโข มยายัง ธัมโม ธรรมอันนี้อันเราถึงทับแล้วแล สาม ภาววาจก อุทาหรณ์ กะระเนเนตถะ ภวิตัพพัง อันเหตุในสิ่งนี้พึงมี สี่ เหตุกัตตุวาจก อุทาหรณ์ สเทวกัง ตรายันโต ท่านยังโลกนี้กับทั้งเทวโลกให้ข้ามอยู่ ห้า เหตุกัมมวาจก อุทาหรณ์ อะยังถูโป ปติฏฐาปิโต สถูปนี้อันเขาให้ตั้งจำเพาะแล้ว ปัจจัยแห่งกิริยากิจ ปัจจัยที่สำหรับประกอบกับกิริยากิจนั้นจัดเป็นสามพวก เหมือนปัจจัยในนามกิจ กิจปัจจัย อย่างนี้ อันตะตวันตุตาวี กัตตุวาจก เหตุกัตตุวาจก กิตตปัจจัย กิจจปัจจัย อย่างนี้ อนิยตัพพะกัมมวาจก ภาววาจก เหตุกัมมวาจก กิตตกิจจปัจจัย อย่างนี้ มานะตะตุนะตวาตวานะ ทั้งห้าวาจก ปัจจัยทั้งสามพวกนี้ อันตะมานะ บอกปัจจุบันกาล แปลว่าอยู่ เมื่อ ตวันตุตาวี ตะตุนะตวาตวานะ บอกอดีตกาล แปลว่าแล้ว ครั้นแล้ว อนิยตัพพะ บอกความจำเป็น แปลว่าควร พึง กิจปัจจัย อันตปัจจัย สุนันโต ฟังอยู่ สุธาตุในความฟัง นาปัจจัย กะโรนโต ทำอยู่ กรธาตุในความทำ โอปัจจัย กะเถนโต กล่าวอยู่ กถธาตุในความกล่าว เอปัจจัย ปัจจัยนี้ ถ้าเป็นอิตถีลิงค์ ลงอี เป็น สุนัน สุนันตี กะโรนตี กะเถนตี ตวันตุปัจจัย สุตวา ฟังแล้ว สุธาตุในความฟัง พุตตวา กินแล้ว ภุชธาตุในความกิน วุสิตวา อยู่แล้ว วสธาตุในความอยู่ ถ้าเป็นอิตถีลิงค์ เป็น สุตวตี พุตตวตี วุสิตวตี ตาวีปัจจัย ปุงลิงค์อิตถีลิงค์นปุงสกลิงค์ คำแปล สุตาวี สุตาวินี สุตาวิ ฟังแล้ว พุตตาวี พุตตาวินี พุตตาวิ กินแล้ว วุสิตาวี วุสิตาวินี วุสิตาวิ อยู่แล้ว กิริยาศัพท์ที่ประกอบด้วยกิจปัจจัยอย่างนี้ อยู่หน้ากิริยาอาขยาตโดยมาก พึงเห็นว่าเป็นบท เป็นเหมือนบทวิเศษณะ กิจจปัจจัย อนิยปัจจัย กรณียัง อันเขาพึงทำ กรธาตุในความทำ เอานะเป็นนะ วจนียัง อันเขาพึงกล่าว วจธาตุในความกล่าว โภชนียัง อันเขาพึงกิน ภุชธาตุในความกิน พืชอุเป็นโอ ศัพท์ที่ประกอบด้วยปัจจัยนี้ บางศัพท์ก็ใช้เป็นนามกิจบ้าง อุทาหรณ์ ปะณีเตนะ ขาทะนีเยนะ โภชนีเยนะ ปะริวิสิ เขาเลี้ยงแล้วด้วยของควรเคี้ยว ด้วยของควรบริโภคอันปราณีต ตัพพปัจจัย กาตับ กัตตัพพัง อันเขาพึงทำ ลบละสอนตะ วัตตัพพัง อันเขาพึงกล่าว วทธาตุ เอาทะเป็นตะ ภุญชิตัพพัง อันเขาพึงกิน ลงอิอาคม กิตตกิจจปัจจัย มานะปัจจัย มานะปัจจัยนี้มีคติเหมือนอันตะ ถ้าไม่มียะปัจจัย ซึ่งลงในกัน ซึ่งลงในกรรม เป็นกัตตุวาจก ถ้ามียะปัจจัยนั้นเป็นกัมมวาจกอย่างนี้ กัตตุวาจกคำแปล กัมมวาจกคำแปล กุรุมาโนกระทำอยู่ กริยมาโนอันเขากระทำอยู่ ภุญชมาโนกินอยู่ ภุญชิยมาโนอันเขากินอยู่ วทมาโนกล่าวอยู่ วุจจมาโนอันเขากล่าวอยู่ ตะปัจจัย หนึ่ง ธาตุที่มีมะและนะเป็นที่สุด ลบที่สุดธาตุ คะโตไปแล้ว ขมธาตุในความไปความถึง ระโตยินดีแล้ว ละมธาตุในความยินดี ขะโตอันเขาขุดแล้ว ขะนะธาตุในความขุด หะโตอันเขาฆ่าแล้ว หะนะธาตุในความฆ่า สอง ธาตุที่มีจะ ชะ และปะเป็นที่สุด เอาที่สุดธาตุเป็นตะ สิตโตอันเขารดแล้ว สิจธาตุในความรด วิวิตโตสงัดแล้ว วิบทหน้า วิชธาตุในความสงัด พุตโตอันเขากินแล้ว ภุชธาตุในความกิน จัตโตอันเขาสละแล้ว จะชธาตุในความสละ คุตโตอันเขาคุ้มครองแล้ว คุปธาตุในความคุ้มครอง คัตโตร้อนแล้ว ตัปธาตุในความร้อน สาม ธาตุที่มีอาเป็นที่สุดก็ดี ตะเป็นกัมมวาจกก็ดี ลงอิอาคม ฐิโตยืนแล้ว ถาธาตุในความตั้งอยู่ ปีโตอันเขาดื่มแล้ว ปาธาตุในความดื่ม อภิชิโตอันเขาเพ่งแล้ว เพ่งจำเพาะแล้ว อภิบทหน้าชาธาตุในความเพ่ง ภาสิโตอันเขากล่าวแล้ว ภาสธาตุในความกล่าว สี่ ธาตุที่มีทะเป็นที่สุดอยู่หน้า แปลงตะเป็นนะนะ และลดที่สุดธาตุ ชันโนอันเขามุงแล้ว ชทธาตุในความปิด สันโนจมแล้ว สัทธธาตุหรือสิทธธาตุในความจม รุณโนร้องไห้แล้ว รุทธาตุในความร้องไห้ ฉินโนอันเขาตัดแล้ว ฉิทธาตุในความตัด พินโนแตกแล้ว พิทธาตุในความแตก ทินโนอันเขาให้แล้ว ทาธาตุในความให้ เอาอาที่ทาเป็นอิ ห้า ธาตุที่มีละเป็นที่สุดอยู่หน้า แปลงตะเป็นนะนะ แล้วลบที่สุดธาตุ ชินโนแก่แล้ว ชิรธาตุในความค่ำคร่า ตินโนข้ามแล้ว ตรธาตุในความข้าม ปุณโณเต็มแล้ว ปุรธาตุในความเต็ม หก ธาตุที่มีสะเป็นที่สุดอยู่หน้า แปลงตะเป็นตะถะ แล้วลดวิสุทธธาตุ ตุโถยินดีแล้ว ตุสธาตุในความยินดี หัตโถร่าเริงแล้ว หัสธาตุในความหัวเราะ ปวิตโถเข้าไปแล้ว ปะบทหน้า วิสธาตุในความเข้าไป เจ็ด ธาตุที่มีทะและภะเป็นที่สุดอยู่หน้า แปลงตะเป็นทะทะ แล้วลดพิสุทธาตุ พุทโธรู้แล้ว พุทธทาสในความรู้ กุทโธโกรธแล้ว กุทธาตุในความโกรธ ลุทโธปิดแล้ว ลุทธาตุในความกั้น ลัทโธอันเขาได้แล้ว ลัพพธาตุในความได้ อารัทโธอันเขาปรารภแล้ว อาบทหน้า รัปธาตุในความเริ่ม แปด ธาตุที่มีมะเป็นที่สุดอยู่หน้า แปลงตะเป็นนะตะ และลดพิสุทธาตุ ปกันโตหลีกไปแล้ว ปะบทหน้ากมธาตุในความก้าวไป ทันโตทรมานแล้ว ทมธาตุในความทรมาน สันโตระงับแล้ว สัมมธาตุในความสงบระงับ เก้า ธาตุที่มีหะเป็นที่สุดอยู่หน้า แปลงตะเป็นละหะ และลดวิสุทธาตุ ลุนโหงอกแล้ว ลุหธาตุในความงอก มุนโหหลงแล้ว มุหธาตุในความหลง บุญโหอันน้ำพัดไปแล้ว มุหธาตุในความลอย บางศัพท์ก็ใช้เป็นนามกิจบ้าง เหมือนคำว่าพุทโธ อันว่าพระพุทธเจ้า เป็นต้น ศัพท์ที่ประกอบด้วยปัจจัยนี้ ถ้าลงกับสกรรมธาตุเป็นกัตตุวาจก กัมมวาจก เหตุกัมมวาจก ลงกับ อกรรมธาตุเป็นกัตตุวาจก หรือภาววาจก เหตุกัตตุวาจกไม่ปรากฏที่ใช้ ตูณทิปัจจัย คือ ตูนะตวาตวานะ ตูนะตวาตวานะ คำแปล กาตูนะกัตตวากัตตวานะทำแล้ว คันตูนะคันตวาคันตวานะไปแล้ว หันตูนะหันตวาหันตวานะฆ่าแล้ว หนึ่ง อุปสรรคอยู่หน้าแปลงปัจจัยทั้งสามเป็นยะ อาทายะ ถือเอาแล้ว อาบทหน้าทาธาตุในความถือเอา ปหายะละแล้ว ปะบทหน้าหาธาตุในความละ นิสายะอาศัยแล้ว นิบทหน้าสีธาตุในความอาศัย สอง ธาตุที่มีมะเป็นที่สุดอยู่หน้าแปลงยะ กับที่สุดธาตุเป็นมะมะ อาคัมมะมาแล้ว อาบทหน้าคมธาตุในความไป นิคัมมะออกแล้ว นิบทหน้าขมธาตุในความออก อภิรัมมะยินดียิ่งแล้ว อภิบทหน้ารัมมธาตุในความยินดี สาม ธาตุที่มีทะเป็นที่สุดอยู่หน้า แปลงยะกับที่สุดธาตุเป็นชะชะ อุปชะเกิดขึ้นแล้ว อุบทหน้าปรธาตุในความเกิด ปมัชชะประมาทแล้ว ปะบทหน้ามทธาตุในความประมาท อัจ ชิชะ ชิงเอาแล้ว อาบทหน้าชิทธาตุในความชิงเอา สี่ ธาตุที่มีทะและภะเป็นที่สุดอยู่หน้า แปลงยะกับที่สุดธาตุเป็น ทะทา ภะภะ วิทธาแทงแล้ว วิทธาตุในความแทง ลัทธาได้แล้ว ลัพพธาตุในความได้ อารัพภะปรารภแล้ว อาบทหน้ารัพพธาตุในความเริ่ม ห้า ธาตุที่มีหะเป็นที่สุดอยู่หน้า แปลงยะกับที่สุดธาตุเป็นยะหะ ปะไคหะ ประคองแล้ว ปะบทหน้าคหธาตุในความประคอง สันไนยะ ผูกแล้ว สังบทหน้า ณหธาตุในความผูก อาลุยหะ ขึ้นแล้ว อาบทหน้า ลุหธาตุในความขึ้น หก แปลงตวาเป็นสวา ตวานะเป็นสวานะ เฉพาะที่สธาตุอย่างเดียว อุทาหรณ์ ทิสวา ทิสวานะ เห็นแล้ว ศัพท์ที่ประกอบด้วยปัจจัยสามตัวนี้คือ ตุนะตวาตวานะ นำหน้ากิริยาอาขยาตเป็นนิจ